รวยระยับเปิดธุรกิจกำนันนกทำธุรกิจ 5 ปีรายได้ทะลุ 2,000 ล้าน จากกรณีเมื่อวานนี้ 7 กันยายน 66 ไอ้หน่องนายธนัญชัยหมันมากลูกน้องกำนันนก หรือนายประวีณจันทร์คล้ายยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสวสทล1กิโลกรัม2บกทละจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต และศาลจังหวัดนครปฐมอนุมัติหมายจับกำนันนกทันที จากนั้นกำนันนกได้เข้ามอบตัวที่สภ.เมืองนครปฐมส่วนไอ้หน่องถูกวิสามัญที่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเช้ามืดวันนี้ 8 กันยายน 66 อย่างไรก็ตามหลายคนสงสัยว่าเหตุใดกำนันนกจึงมีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดนครปฐมทั้งที่เป็นกำนันซึ่งมีเงินเดือนเพียง 15,000 บาท ถ้าหากเป็นคนในตำแหน่งสสหรือนักการเมืองระดับจังหวัดก็ว่าไปอย่างวันนี้เราจะมาไขข้อกระจ่างกัน จากการตรวจสอบพบว่ากำนันนกนอกจากเป็นกำนันแล้ว ยังเป็นกรรมการบริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างและจำหน่ายยางแอสฟัลติกคอนกรีตและบริษัทปรวิกนกก่อสร้างจำกัดประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างโดยทั้งสองบริษัทดังกล่าวกำนันนกเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่มูลค่ากว่า 86.9 ล้านบาทเมื่อตรวจสอบรายได้แต่ละบริษัทย้อนหลัง 5 ปีพบว่ามีรายรับรวมเกินกว่า 2,000 ล้านบาท บริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ จำกัด ปี 2561 รายได้ 367 ล้านบาท ปี 2562 รายได้ 169 ล้านบาท ปี 2563 รายได้ 403 ล้านบาท ปี 2564 รายได้ 311 ล้านบาท ปี 2565 รายได้ 567 ล้านบาท รวมรายรับ 5 ปีกว่า 1,500 ล้านแต่ทั้งหมดนี้ เมื่อหักลบกลบหนี้แจ้งมีกำไรสุทธิต่อปีตั้งแต่ 2-7 ล้านบาท บริษัทปรวิกนกก่อสร้าง จำกัด ปี 2561 รายได้ 97 ล้านบาท ปี 2562 รายได้ 264 ล้านบาท ปี 2563 รายได้ 170 ล้านบาท ปี 2564 รายได้ 115 ล้านบาท ปี 2565 รายได้ 176 ล้านบาท รวมรายได้ 5 ปีกว่า 800 ล้านบาท แต่หากลบกลบหนี้แล้ว จะเหลือกำไรตั้งแต่ 2-11 ล้านบาท รวมๆแล้วในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา 2 บริษัทของกำนันนกมีรายได้รวมกว่า 2,300 ล้านบาท จึงไม่แปลกที่เขาจะมีลูกน้อง และเพื่อนๆนักการเมืองระดับประเทศ และท้องถิ่นรวมไปถึงเพื่อนๆในแวดวงสีกากี ก่อนจะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีที่ลูกน้องไปยิงตำรวจทางหลวงเสียชีวิตในที่สุด